ตื้อจนใจอ่อน เชลซีมีลุ้นดึงแตล วิลล่าพร้อมดันคว้าเฟลิกซ์ วอชิงตันตกลงซบซานโตส สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับ ติดตามข่าวสารเชลซีและข่าวในวงการฟุตบอลแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับ มาวันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะก่อนจะไปเริ่มใครที่ดูชอบใจกัน แต่ไม่ได้กด subscribe ให้กันฝากกด subscribe กันด้วยนะทุกคนนะ แล้วก็ในทุกช่องทางของ bordinmee เรื่องเล่าใครยังไม่กด follow ใครไม่กดติดตามฝากกด follow ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็นี่เลยนี่นี่นี่มีพื้นที่โฆษณาแล้วนะเอออ้าวใครที่สนใจจะลงโฆษณานะครับผมมีเพื่อนหรือมีใครที่สนใจจะลงโฆษณาติดต่อมาได้เลยนะ แล้วก็ วิวโปรดักข้างล่างนี้สินค้าน่าสนใจเพียบเลยไปตามๆกันได้เลยนะทุกคนนะอ่ะมา มาเข้าเรื่องของเราวันนี้กันเลยแล้วกันนะครับผมไปเริ่มกันที่ข่าวของพื้นที่โฆษณายังอยู่ <laughs> ไปเริ่มมาที่ข่าวของวันนี้ก่อนแล้วกันคานี่ชูวูเมกานะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากฟาบิโซโรมาโน่นะแล้วก็ไซมอนโจนของเดลี่เมลนะครับผมฟาบิโซโรมาโน่เนี่ยบอกว่าในช่วงการเจรจานะครับผมโดยตรงเนี่ยมีการเกิดขึ้นนะยูเว่กับเชลซีนะครับผมตอนที่มีการพูดถึงเรนาโตเวกานะและก็ได้มีการยก topic ของคานี่ชูวูเมกาเนี่ยมาพูดถึงด้วย ชูเมกาเนี่ยยังเป็นหนึ่งในนักเตะที่ต้องจับตาดูจนถึงช่วงวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนะซึ่งมีหลายสโมสรให้ความสนใจที่เซ็นสัญญากับเขาด้วยเหมือนกัน ไซมอนโจนของเดลี่เมลเนี่ยบอกว่ายูเว่และปอร์โตเป็นสโมสรล่าสุดที่ได้สอบถามเกี่ยวกับคานี่ชูวูเมกานะครับผมมีเวสต์แฮมเอเวอร์ตันดอร์ทมุนด์ก็ให้ความสนใจด้วยเหมือนกันนะเชลซีพยายามจะโน้มน้าวสโมสรที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยว่าให้จ่ายค่าฉีกสัญญานะครับผมที่ราคา สี่สิบ ล้านปอนด์นะแต่สโมสรอื่นเนี่ยให้ความสนใจที่จะยืมตัวมากกว่านะเชลซีเนี่ยหวังว่าที่จะส่งนะครับผมชูเมกาเนี่ยไปยืมตัวที่ซาลซ์บูร์กนะแต่เจ้าตัวเนี่ยอยากจะขอไปลีกอื่นเพราะว่าอยากจะได้ลีกที่ท้าทายมากกว่าลีกเอิงด้วยเหมือนกันโอ้ไปมั่นใจตัวเองซะแล้วนะอ้าวก็ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมในช่วงนี้ไปจนถึงตลาดซื้อขายกำลังจะปิดตัวลงเนี่ยชูเมกาจะได้ย้ายทีมหรือเปล่าและจะได้ย้ายไปอยู่ที่ทีมไหนเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปเนี่ยโอ้โหเมื่อวานพูดถึงดิซาซี่กับวิลล่าไปใช่ไหมแล้วก็มีการเปรยๆชัวเฟลิกไปแล้วนิดนึงนะครับผมอันนี้มากันเพียบเลยนะครับผมรายงานนะจากฟาบิสฮอกกินนะโรมาโน่นะครับผมแมตต์ลอนแล้วก็มีรายงานจากแซมซีด้วยนะ รายงานจากฟาบิสฮอกกินของ อาร์ ซี Sport เนี่ยมีการบอกว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยให้ความสนใจที่เซ็นสัญญากับเฟลิกนะและเชลซีเนี่ยได้มีการติดต่อโดยตรงกับแอสตันวิลล่านะและมีหลายสโมสรให้ความสนใจเฟลิกอยู่ในตอนนี้ โรมาโน่เนี่ยบอกโหยาวมากโรมาโน่เนี่ยบอกว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยเป็นหนึ่งในหลายสโมสรที่กำลังติดตามสถานการณ์ของเฟลิกอยู่นะก่อนจะถึงตลาดซื้อขายที่จะปิดตัวลงนะครับผมและฮอร์เก้เมนเดสนะครับผมเอเย่นของเฟลิกเนี่ยกำลังพูดคุยกับหลายสโมสรเลยทีนี้เนี่ยแอสตันวิลล่าเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่สโมสรที่ได้มีการติดต่อกับฮอร์เก้เมนเดสนะครับผมเอเย่นของเฟลิกนะเพื่อพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในช่วงวันสุดท้ายในการหาข้อตกลงนะครับผมซึ่งมันขึ้นอยู่กับเชลซีนะเนื่องจากว่าการหาข้อตกลงต่างๆเนี่ยมันไม่ง่ายเลยในช่วงท้ายวันสุดท้ายในตลาดซื้อขายนะทีนี้ อูไนเอมิลี่เนี่ยยังชัดเจนนะว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยต้องการจะเซ็นเฟลิกซ์แน่ๆนะครับผมโรมาโน่เนี่ยยังบอกนะบอกว่าแอสตันวิลล่าและเชลซีเนี่ยใช้เวลาทั้งวันเลยนะเพื่อเจรจาถึงเรื่องของดีซาซี่แต่ก็ต้องรอดูนะว่าทั้งสองสโมสรเนี่ยจะบรรลุข้อตกลงได้หรือเปล่าถ้าเชลซีตัดสินใจจะให้เฟลิกซ์ย้ายออกไปที่แอสตันวิลล่าเนี่ยก็จะพยายามนะครับผมทำให้มันเกิดขึ้นเพราะอูไนเอมิลี่เนี่ยชื่นชอบเฟลิกซ์เป็นอย่างมากเลยนะและคนที่ใกล้ชิดกับนักเตะเนี่ยก็เชื่อว่าจะเป็นผู้จัดการที่ใช่ด้วยเหมือนกันนะและจะได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอด้วย เขาบอกว่าการย้ายของเฟลิกซ์เนี่ยไม่การันตีนะเพราะต้องรอดูว่าจะเกิดขึ้นกับเอ็นคุนคูดิซาซี่ชูเมกานะรวมถึงเซซาเร่คาซาเดด้วยเหมือนกันซึ่งมีความเป็นไปได้ที่จะได้ย้ายออกมากกว่าด้วยเหมือนกันนะทีนี้ แมตต์ลอเนี่ยยังบอกอีกนะบอกว่ามีความเคลื่อนไหวหลายอย่างที่เชลซีเลยนะครับผมช่วงขาออกเนี่ยแหละในสัปดาห์สุดท้ายของตลาดซื้อขายเนี่ยตอนนี้แอสตันวิลล่าเนี่ยสนใจทั้งดิซาซี่แล้วก็เฟลิกซ์นะแต่พวกเขาเนี่ยต้องการขายนักเตะก่อนที่จะถึงนะครับผมแล้วก็ ฝั่งแอสตันวิลล่าเนี่ยต้องขายนักเตะก่อนที่จะซื้อเฟลิกซ์ได้นะสำหรับเชลซีนะครับผมก็กำลังมองหานะในการเสริมแนวรุกด้วยนะไม่ว่าจะเป็นปีกหรือตัวหน้าเป้าด้วยนะครับผมทั้งในตลาดรอบนี้รวมถึงช่วงซัมเมอร์ด้วยเหมือนกัน แซมซีเนี่ยบอกนะครับผมว่าเฟลิกซ์เนี่ยได้รับความสนใจจากไม่กี่สโมสรนะและมีความเป็นไปได้ว่าจะอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปเนื่องจากว่าสนุกกับการใช้ชีวิตในอังกฤษตอนนี้ด้วยเหมือนกัน คำถามเดียวเลยนะกับเฟลิกซ์เนี่ยคือถ้ามึงจะขายเขาในตลาดนี้เนี่ย มึงไปซื้อเขามาทำไมทำไมมึงไม่ไปซื้อกองหน้าตั้งแต่แรก ถูกป่ะตอนแรกผมพูดไปแล้วนะเฮ้ยมันคงไม่ขายหรอกมันเพิ่งย้ายมาแต่ถ้าสุดท้ายเนี่ยเฟลิกซ์มันจะย้ายจริงๆอ่ะ ถ้ามันจะย้ายแล้วมึงไปซื้อเสียตังค์ซื้อมาทำไมวะจะมาเก็งกำไรตอนนี้อย่างนี้อ๋อมันก็ แปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าเฟลิกซ์ย้ายจริงๆนะฟังดีๆนะถ้าเฟลิกซ์ย้ายจริงๆ ผมว่าเอ็นคุณครูน่าจะยังอยู่แต่ถ้าเอ็นคุณครูเอ็นคุณครูเนี่ยไม่ได้ย้ายเฟลิกซ์เนี่ย อาจจะถูกปล่อยออกไปก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะอย่าลืมเราเนี่ยมีกลางรุกแค่ตัวเดียวนะถ้าสมมุติว่าปล่อยทั้งเอ็นคุณครูเอ้ยปล่อยทั้งเฟลิกซ์ไปเนี่ย ถึงจะบอกว่าเตรียมสล็อตไว้สำหรับเอสเอบอลบิลเลียนหรืออะไรก็ตามเนี่ยมาอย่างเงี้ยโอ้โหแต่ ตอนนี้จนถึงแบบช่วงซัมเมอร์เนี่ยเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะเดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับนักเตะหลายๆคนเลยนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะไปพูดถึงคนนี้หน่อยเซซาเร่คาซาเดนะครับผมไอตัวนี้ก็เนื้อหอมเหมือนกันนะอันนี้เนี่ยรายงานจากโรมาโน่นะแล้วก็จาลูก้าดิมาเซโอรวมถึงแมตต์ลอด้วยนะครับผมอ่ะฟาบิโซโรมาโน่เนี่ยมาตอนแรกมาค้านนิดนึงนะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยโตริโน่เนี่ยได้เลิกให้ได้เลิกที่จะสนใจต้องใช้คำว่าไม่ได้เลิกนะได้เลิกสนใจนะครับผมคาซาเดไปแล้วเรียบร้อยนะเพราะกำลังจะปิดนะครับผมปิดดีลในการยืมตัวเนี่ยเอลจิปเอลมาสนะของอาเบลไลซิกด้วยเหมือนกันจะมีการพ่วงออปชั่นซื้อขาดในเดือนจนถึงเดือนมิถุนาด้วยนะแต่ทีนี้ โรมาโน่เนี่ยยังบอกนะบอกว่าลาซิโอเนี่ยกำลังผลักดันที่เซ็นสัญญาคาซาเดในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเพื่อปิดดีลนะครับผมแต่ซาลูก้าดิมาซิโอเนี่ยบอกว่าโตริโน่เนี่ยใกล้จะเซ็นสัญญากาซาเดได้แล้วนะและกาซาเดเนี่ยได้เลือกโตริโน่บรรลุข้อตกลงปากเปล่ากันได้แล้วนะและเชลซีเนี่ยคุยกันได้แล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผมตอนนี้เนี่ยโตริโน่กำลังรอให้เชลซีอนุมัติในการเดินทางมาตรวจร่างกายนะและดิมาซิโอเนี่ยบอกนะว่าโตริโน่เนี่ยยังรอให้เชลซีให้ไฟเขียวสำหรับกาซาเดนะและตอนนี้ลาซิโอเนี่ยกำลังผลักดันอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งทั้งสองสโมสรเนี่ยต่างเชื่อกันว่าต่างคนต่างเป็นตัวเต็งด้วยเหมือนกัน แล้วก็มีรายงานจากแมตต์ลอนะครับผมมีการพูดถึงเรื่องของคาซาเดด้วยนะอันนี้ยาวมากเลยเหมือนกันนะมีการพูดถึงบอกว่า เชลซีเนี่ยมีความมั่นใจนะว่าจะได้ส่วนแบ่งจากการขายในอนาคตจำนวนมากในดีลของกาซาเดที่จะย้ายกลับไปที่อิตาลีนะตอนนี้มีสามสโมสรนะลาซิโอโตริโนฟิออเรนติน่านะต่างที่รวมรวมถึงมาแย่งเซ็นสัญญาของกาซาเดด้วยเหมือนกันซึ่งจะมีราคาอยู่ที่ประมาณสิบสามล้านปอนด์แต่เชลซีเนี่ยขอให้ใส่ส่วนแบ่งจากการขายในอนาคตจำนวนมากไปด้วยเนื่องจากว่า สโมสรเนี่ยเชื่อว่าเขาเนี่ยจะประสบความจะประสบโอ้ยลิ้นพันจะประสบความสำเร็จในอนาคตในการค้าแข่งได้ด้วยเหมือนกันเชลซีเนี่ยเตรียมปล่อยกาซาเดย้ายทีมแบบถาวรนะและอาจจะประเมินตัวเลือกมิดฟิลด์ก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดตัวลงหลังจากที่ลาเวียเนี่ยมีอาการบาดเจ็บซึ่งแหล่งข่าวเนี่ยเชื่อว่าจะไม่ตัดโอกาสในการเซ็นสัญญามิดฟิลด์ตัวรับก่อนคืนวันจันทร์ที่มันจะถึงนี้ด้วยเหมือนกันนะ มาพูดถึงกาซาเดก่อน เอ่อกาซาเดเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ย้ายอยู่แล้วแต่จะย้ายไปอยู่ที่ทีมไหนนะก็คือโตริโนลาซิโอเนี่ยแน่นอนฟิออนนี่มาจากไหนไม่รู้ไม่น่าจะใช่นะน่าจะเป็นลาซิโอหรือไม่ก็นะไม่ลาซิโอก็เนี่ยแหละไม่ลาซิโอก็โตริโนเท่านั้นนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นทีมไหนนะและอย่างที่บอกนะไฮไลท์มันอยู่ที่ว่าถ้าสมมุติว่าเชลซีปล่อยกาซาเดออกไปได้จริงๆอาจจะมีเงินส่วนหนึ่งเนี่ยเรื่องของค่าเหนื่อยด้วยค่าตัวด้วยที่ได้ที่ค่าเหนื่อยที่ลดลงแล้วก็ค่าตัวที่ได้มาเนี่ยอาจจะไปซื้อกองกลางตัวรับมาเพิ่มด้วยก็ได้เหมือนกันเอาเพราะฉะนั้นจับตาดูต่อไปแล้วกันนะครับผมว่าสุดท้ายเนี่ยเชลซีจะได้กลางรับคนไหนมาเพิ่มหรือเปล่านะครับผมก่อนตลาดจะปิดตัวลงนะอ่ะ โอเคก่อนจะไปที่สามข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไปด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมเป็นรายงานจากทั้งเอ่อเมอร์คาโดเดปาเซสนะครับผมสื่อในสื่อในเอ่อสื่ออะไรวะสื่อเฮ้ยลิ้นพันสื่อในบราซิลนะครับผมแล้วก็มีรายงานจากฟาบริโซโรมาโน่ด้วยนะครับผมมีการบอกว่านะบอกว่าเชลซีเตรียมจะปล่อยเดวิดวอชิงตันนะครับผมกลับไปยืมตัวที่สโมสรเดิมนั่นก็คือซานโตสนะซึ่งเป็นการเติมเต็มความฝันของเขาเพราะว่าจะได้เล่นร่วมกับเนม่าด้วยนะขวัญใจในวัยเด็กนะครับผมแล้วก็ฟาบริโซโรมาโน่เนี่ยบอกว่าซานโตสเนี่ยได้ตกลงเบื้องต้นกับเชลซีในการยืมตัววอชิงตันได้แล้วนะไปจนถึงเดือนมิถุนาและวอชิงตันเนี่ยเตรียมที่จะกลับไปร่วมเล่นกับเนม่านะครับผมที่ซานโตสแล้วด้วยเหมือนกันเมื่อวานเล่าให้ฟังไปแล้วว่าเนม่าเนี่ยกำลังจะย้ายกลับซานโตสนะยกเลิกสัญญากับอัลฮิลาลแล้วเรียบร้อยกำลังจะกลับไปที่สโมสรบ้านเกิดใช่ป่ะและ มันก็จะกลับไปคำถามหนึ่งว่าแล้วมึงซื้อวอชิงตันมาทำไมตั้งแต่แรก ยังไม่ได้ลงให้ทีมชุดใหญ่เลยสักนิด แล้วก็เล่นได้กับทีมสำรองอยู่นั่นน่ะถูกป่ะ คำถามเลยซื้อมาทำไมถูกป่ะเหมือนมันเหมือนอังเจโลกาเบียลเนี่ยซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใช้สุดท้ายก็ปล่อยไปที่ซาอุถูกไหมรอไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวต้องรอดูเหมือนกันนะครับผมว่ากลับไปชุบตัวที่บราซิลแล้วผลงานจะดีขึ้นแล้วมันจะเพิ่มค่าตัวหรือจะทำให้น้องเนี่ยกลับมามีชื่อในชุดใหญ่ของเชลซีได้หรือเปล่าด้วยนะเพราะฉะนั้นจับตาดูต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปเนี่ยโอ้โหตื้อเท่านั้นที่ครองโลกเนี่ยรายงานจากโรมาโน่นะแล้วก็ฟาริออนเพตเทนเบิร์กแล้วก็ฟาบิชอกกินนะครับผมโรมาโน่เนี่ยบอกว่ามาติสเตลนะได้ตัดสินใจที่จะย้ายออกจากบาเยิร์นในเดือนมกรานะและบาเยิร์นและเตลเนี่ยประเมินตัวเลือกทั้งหมดในตลาดซื้อขายกันอยู่ตอนนี้นะครับผมและเชลซีเนี่ยได้สอบถามเกี่ยวกับเตลตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมกรานะแต่มีหลายสโมสรให้ความสนใจด้วยเหมือนกันโรมาโน่เนี่ยยังบอกนะว่าเชลซีเนี่ยเป็นหนึ่งในเจ็ดสโมสรที่ให้ความสนใจอยู่ด้วยนะและเชลซีเนี่ยยังให้ความสนใจมาติสเตลแต่ไม่การันตีว่าเขาจะย้ายมาที่เชลซีนะอย่างที่บอก มีเจ็ดสโมสรให้ความสนใจนะและยื่นข้อเสนอสำหรับยืมตัวเตลมาแล้วแต่ก็มีสโมสรให้ความสนใจที่เซ็นสัญญากับเขาแบบถาวรด้วยฟลอเรียนเตเบิร์กของสกายเยอรมนีเนี่ยบอกว่าตอนนี้เชลซีเนี่ยกลับมาเจรจาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เตลเนี่ยได้ตัดสินใจที่จะย้ายออกบาเยิร์นนะครับผมจนถึงตอนนี้เนี่ยเชลซีมีความตั้งใจที่จะเซ็นกับเตลแบบถาวรและจะแลกเปลี่ยนอยู่ในดีลของเอ็นคุนคูด้วยตอนนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับเชลซีนะในการโน้มน้าวเตลแล้วนะครับผมซึ่งมีหลายสโมสรให้ความสนใจรวมถึงมักเซยด้วยทีนี้เนี่ยฝั่งของเตลก็เปิดกว้างทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นการยืมตัวอย่างเดียวหรือยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดหรือว่าย้ายทีมแบบถาวรหรือจะมีบังคับซื้อขาดด้วยเหมือนกัน ฟาบิสฮอกกินเนี่ยสื่อในฝรั่งเศสนะบอกว่ามีหลายคนในพรีเมียร์ลีกมีหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่ใช่แค่เชลซีได้ความสนใจมาติสเตลนะแต่เขาจะไม่ย้ายไปที่มักเซยนะครับผม เออเอาจริงๆเลย มันมาจากว่ามาติสเตลเนี่ยไม่ค่อยได้ลงเล่นนั่นแหละอย่างที่เคยเล่าให้ฟังไปแล้วใช่ไหมแล้วก็เจ้าตัวคงแบบเอ้ยตัดสินใจแล้วว่าจะย้ายออก ซึ่งถ้าสมมุติว่าจะย้ายมาที่เชลซีจริงๆโอ้โหตื้อจนได้เลยเหมือนกันนะแต่คำถามก็คือฟอร์มมาเป็นยังไงเท่าที่ไปดูฟอร์มมานะ มันเล่นแบบ มันไม่ใช่ striker ด้วยมันเป็นแบบ หน้าเก็บบอลไว้ได้แล้วก็แข็งแกร่งเร็วอะไรประมาณนี้ชงให้เพื่อนได้เล่นเองได้มันไม่ใช่ striker ไม่ใช่ตัวจบสกอร์ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้แบบนี้มามันจะมาชนกับสไตล์ของแจ็คสันด้วยหรือเปล่านะเพราะฉะนั้น ไม่รู้บอร์ดคิดยังไงเหมือนกันอ่ะมันไม่ใช่แบบเฮ้ยเราอยากได้ striker เคยพูดไว้หลายครั้งแล้วนะอ้าวเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่า ช่วงท้ายตลาดที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยเชลซีจะได้มาติสเตลแบบที่ต้องการมาตั้งแต่ต้นต้นตลาดเลยหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคเอาไปทิ้งท้ายข่าวสุดท้ายเอาใจแฟนแมนยูหน่อยนะครับผม here we go แล้วเรียบร้อยนะสำหรับแพทริกดอมึงเอ้ยแพทริกดอกูนะครับผมอันนี้รายงานจากโรมาโน่นะบอกว่า here we go แล้วเรียบร้อยแมนยูบรรลุข้อตกลงปากเปล่าในการคว้าตัวแพทริกดอกูนะครับผมกับเลเช่เราเรียบร้อยเอกสารเนี่ยได้รับการตรวจสอบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่จะถึงนี้จากนั้นเนี่ยดีลจะเสร็จสมบูรณ์พร้อมเดินทางมาตรวจร่างกายนะค่าตัวอยู่ที่ สามสิบ ล้านยูโรมี add-on อีก ห้า ล้านนะแต่ไม่รับประกันทั้งหมดนะครับผมสัญญาระยะยาวได้ตกลงกับนักเตะแล้วเรียบร้อยเมื่อไม่กี่วันก่อนนะและจะเป็นนักเตะรายแรกที่อยู่ภายใต้สังกัดรูเบนอาโมริมด้วยนะอ่ะ เคยมีข่าวกับเราด้วยเหมือนกันนะเชลซีนะครับผมแต่สุดท้ายอาแมนยูได้ไปนะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยจะเล่นในตำแหน่งไหนเป็นแบ็กซ้ายหรือเปล่าจะเล่นเป็นปีกหรืออะไรก็ว่าไปนะสำหรับแพทริกดอกูเดี๋ยวมีข่าวอะไรเพิ่มเติมไว้มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับผมโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของบดินมีเรื่องเล่าในวันนี้นะเอาคิดเห็นไงข่าววันนี้นะครับผมอ่ะวิลล่าพร้อมคว้าเฟลิกนะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็จะได้แตลหรือเปล่าใครอยากได้ไม่อยากได้ลองแชร์มาดูนะแล้วก็วอชิงตันจะตกลงกับซานโตแล้วนะจะรอดูแล้วกันว่าจะไปชุบตัวได้ดีแค่ไหนนะครับผมอ่ะคิดยังไงคลิปวันนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมล่ะคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย